นั่งกำพระทินนั้น
สวัสดีครับ วันนี้ krupayon channel จะพาท่านมา แอ่วที่จังหวัดลำพูนครับ วันนี้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเราครับ วันวิสาขบูชานะครับ ตั้งวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหาร พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ได้จัดงานแห่คัวตานหลวงนะครับ เพราะนั้นเขาไปชมขบวนแห่กันได้เลยนะครับผม
ขบวนคัวตานคณะสงฆ์อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับผม
ว่า จะมีจากเลือดเนื้อเนื้อดวงหทัยเพื่อพึ่งพระโพธิญาณในการพัฒนาอย่างแน่วแน่ ครั้นถึงวันสิบหกพรรษาก็แต้มหาไทยศิลปวิทยาสุจันทโน ทรงขึ้นครองราชย์และอภิเษกพระนางมัทรีมีพระโอรสนาม
ขบวนเครื่องบูชาสักการะล้านนามีอย่างพ้องครับไปดูกันครับไปพอกันครับผม ขบวนแห่คัวตาน ปีนี้ก็ถือว่าคึกคักครับ นอกจากขบวนแห่ที่ตระการตาสวยงามแล้วนะครับ ก็ยังมีการแสดงพื้นบ้านดังล้านนาเฮาตวยนะครับ วันวิสาขบูชา ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกหรือ เดือนแปดเป่งตั้งเหนือเฮาครับ วันนี้เป่งพุธพอดีเลยครับผม ทางวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารของเฮาก็ได้จัดงานประเพณีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุควบคู่กันไปทุกทุกปีอย่างเอี้ยครับ ขบวนยาวเหยียดทีเดียวครับ
พระองค์ก็ทรงเมตตาและประทาน
นี่ครับที่เห็นเต้นอยู่ขณะนี้ก็เป็นการเต้น
ในที่สุดทั้งสองพระองค์ทรงอุ้มพระโอรสพระธิดาเสด็จพระดำเนินสู่ป่าหิมพานต์
ของพี่น้องชนเผ่าครับ ชนเผ่าอีก้อ ชนเผ่าที่อยู่บนดอยครับแต่เท่าที่สังเกตเห็นก็คงเป็นอีก้อปลอมทั้งลุ่มนี้นะครับผม
เป็นอานิสงส์ของทานอากาศ กันบูชาวันนี้นะครับ ผู้ที่ได้ทาน ทานอากาศนี้นะครับมีความสมบูรณ์ในชีวิตนะครับมีความสุขไม่มี
ขบวนแห่อีก้อจบไปแล้ว ครับ เออถ่ายรูปก็อีก้อให้หน่อยเหรอ <laughs> ครับมาร่วมขบวนนะครับ อีก้ออีก้อบ้านไหนพี่
ตำบลเมืองจีเจ้า
อ๋ออีก้อตำบลเมืองจี้ครับขอบคุณครับผมนี่ครับบรรยากาศ ที่บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารนะครับผม พุทธศาสนิกชนของเขาก็มาร่วม กิจกรรมวันสำคัญ ของชาวพุทธเฮา เอาละครับตอนนี้เราไปชมขบวนแห่ คัวตานตลอดจนการแสดงพื้นบ้านล้านนาของเราต่อไปครับผม
สงฆ์คณะข้าราชการและศรัทธาประชาชน ในอำเภอต้งหัวจ้างจังหวัดลำพูน โดยการนำของท่านพระครูสิริสุตาพิมลเจ้าคณะอำเภอต้งหัวจ้าง เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในงานประเพณี สรงน้ำพระบรมธาตุเจ็ดนี้ อำเภอต้งหัวจ้างได้รับมอบหมายให้จัดขบวนคัวตาน เป็นการวรรณประเวทซึ่งปรากฏอยู่ในมหาจาติเวสสันดรชาดกตั้งสิบสามกัณฑ์กล่าวถึงตอนที่พระเวสสันดรพร้อมกับพระนางมัทรี เจ้ากัณหาเจ้าจารีสี่พระองค์ธรรม ทั้งนี้ก็เนื่องด้วยเหตุว่า พระเวสสันดรนั้นท่านเป็นดอกโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งเสวยพระชาติเกิดมาเป็นพระเวสสันดร บำเพ็ญตานะบารมี มีอยู่แห่งครั้งหนึ่ง พระองค์ท่านได้พระราชทานช้างเผือกปัจจยนาเคน แด่พราหมณ์ตั้งแปดคนแห่งเมืองกลิงครัฐช้างเผือกปัจจยนาเคนนี้เป็นช้างเผือกวิเศษ อยู่ที่บ้านใดเมืองใดก็ทำให้บ้านนั้นเมืองนั้นนาเคน พระเวสสันดรก็พระราชทานมอบช้างเผือกปัจจยนาเคนนั้น เพื่อแก่พราหมณ์ชาวเมืองกลิงครัฐตั้งแปดคน
รถขบวนอันงดงามนี้ที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย มหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่หกชื่อว่าจุลพล ซึ่งแปลว่าป่าที่มีต้นไม้น้อยๆ หรือป่าโปร่ง ดังมีเรื่องเล่าดังต่อไปนี้ว่า พรานเจตบุตรซึ่งได้รับคำสั่งจากกษัตริย์เจตราชให้ทำหน้าที่เป็นนายด่านประตูป่าคอยห้ามบ่ให้ผู้ใดไปพบกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์
ตำบลศรีบัวบาน
เว้นแต่ราชทูตเต้าอั้น ฮู้ว่าตันเล่ห์เหลี่ยมของชูชก จึงหลงเชื่อ ฮื้อที่พักอาศัยและเลี้ยงดูจนอิ่มหนำสำราญชกไปยังต้นทางที่จะไปยังเขาวงกตและชี้บอกเส้นทางที่จะต้องผ่านว่าต้องผ่านเขาคันธมาศอันอุดมไปด้วยไม้หอมนานาชนิด ถัดไปจะเห็นเขาสีเขียวคราม คือเขาอัญชัน ซึ่งอุดมไปด้วยไม้ผลและสมุนไพรชนิดต่างๆ เดินต่อไปแหมสักครู่ ชนิดมีขันธสกรที่เป็นน้ำตาลที่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นบนใบบัว และเครื่องยาอย่างดีที่หาได้ยาก พรานเจตบุตรยังได้แนะทางที่จะไปยังอาสมของพระอัจจุตฤาษีเพื่อให้ชูชกถามถึงหนทางที่จะไปยังพระอาสมของพระเวสสันดร ชูชกจำเส้นทางที่พรานเจตบุตรบอกไว้ แล้วอำลาโดยทำประทักษิณสามรอบ
นะครับนั่นก็เป็นขบวนที่ห้านะครับ ในครับ ตำบลศรีบัวบานและตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนของเราครับ จุลพลสามสิบห้าพระกาทกนะครับเดินไปหาพระอัจจุตฤาษีเพื่อจะให้ช่วยจี้หนทางไปต่อถึงเขาวงกต สำหรับอานิสงส์ของคนที่ตาล ตามที่หกจุลพลนี่ในอบายมุขบัติสุขอย่างมัวเมาเหมือนกระทงที่หลงตามไปตลอดชีวิตนะครับ ลำดับถัดไปนะครับเป็น ขบวน
ตำบลเวียงยอง
แล้วก็ วางอุบายหลอกพระฤาษีว่าตนเป็นคนคุ้นเคยกับพระเวสสันดรมาก่อน นะ ครับ
อำเภอป่าซางครับ
น้ำขมิ้นส้มปล่อยมาส่งน้ำทารา
คณะสงฆ์คณะศรัทธา อำเภอป่าซาง
องค์ธาตุพระพุทธเจ้าองค์ธาตุพระพุทธเจ้า รถขบวนที่กำลังผ่านสายตาของท่านผู้ชมอยู่ในขณะนี้เป็นรถขบวนแห่คัวตานน้ำขมิ้นส้มปล่อยในงานประเพณีแปดเป่งส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนโดยคณะสงฆ์และคณะศรัทธาอำเภอป่าซาง
แสน มาแล้วครับ ใจ เดี๋ยว
พระพุทธบาทงามละออ ผ้าทอหัตถกรรมงามล้ำประเพณี คุณภาพดีหอมกระเทียม ยอดเยี่ยมลำไย ถิ่นใหญ่ไทยยอง แผ่นดินทองหริภุญชัย โดยรถขบวนได้อัญเชิญพระธาตุหริภุญชัย ประดิษฐานบนรถขบวน ซึ่งพระธาตุหริภุญชัยเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของภาคเหนือ เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ทรงบำเพ็ญพระบารมีเป็นชาติสุดท้ายก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวสสันดรชาดกนั้นเป็นพุทธพจน์ ซึ่งพระเวสสันดรชาดกมีทั้งหมด สิบสาม กัณฑ์ โดยบนรถขบวนของอำเภอป่าซางที่ทุกทุกท่านได้เห็นแสดงเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่เจ็ด กัณฑ์มหาพลหมายถึงป่าใหญ่หรือไพรกว้าง จึงมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นณป่าแห่งนี้ อันจะกล่าวถึงชูชก ชูชกเดินทางผ่านสถานที่สำคัญตามที่พรานเจตบุตรบอก จนกระทั่งได้พบเจอกับอจุตฤษีจึงสอบถามที่อยู่ของพระเวสสันดร พระอจุตฤษีเห็นท่าทีและพฤติกรรมครั้งแรกก็ลังเลกลัวว่าชูชกจะมาขอพระกันหาพระชาลีจริงๆขอให้ได้เห็นได้พบขอให้เป็นบุญกุศลทำให้พระอจุตฤษีใจอ่อนหลงเชื่อว่าชูชกมาของพระเวสสันดรอย่างละเอียด ชูชกจดจำคำแนะนำจดจำเส้นทาง แล้วอำลามุ่งหน้าเดินทาง อานิสงส์ผู้บูชากันมหาพลจะเสวยสมบัติในดาวดึงส์เทวโลกนั้นแล้ว
ต่อไปนะครับเป็นของอำเภอบ้านที่ครับผม
อำเภอบ้านธิ
ของพี่น้องศรัทธาอำเภอบ้านที่ครับผม
ขอนอบน้อม นำเสนอ
กันกุมาร
ในขณะที่
ของพี่น้องอำเภอบ้านที่ครับผม
พระนางมัทรีเข้าป่า หาผลไม้ ชูชก จึงได้เฝ้าทูล ขอพระกันหา และชาลี พระเวสสันดร ก็ประทานสองกุมารให้ตามที่ขอ สองกุมารได้ยิน ตกใจกลัว จึงหนีไปซ่อนตัวอยู่ในสระบัว พระเวสสันดร จึงได้ขอให้ทั้งสองขึ้นมา พระกุมารกันหาและชาลีร่ำไห้ รำพันปานใจจะขาด ขอร้องพระบิดา อย่าให้ทรงตนทั้งสองแก่ชูชก
ตรากตรำลำบากใจ ที่ไหนจะเดินได้ด้วยพระบาทเปล่า ทั้งไอแดดจะแผดเผาให้ผุพอง จะชอกช้ำคล้ำเป็นหนองลงลามไหล สองสุริยวงศ์ตั้งแต่ว่าจะทรงกันแสงให้
อ่าพี่น้องไทยลื้ออำเภอบ้านธิครับ
เจ้าคนไรไหนเอ่ยจะเห็น
<laughs> การแสดง ครับ
อยู่สองเจ้า มีแต่สรุปเราคำรามตี จะที่เอ่ยเราเมยยังเกรงขามเจ้าบ้างยามจน จะคิดดูบ้างเป็นไรว่าลูกทั้งสองคน ผู้ที่ ยังตัดใจเห็น
รอยเท้าของสองพระกุมาร
มาอยู่
บอกว่าให้ขึ้นมาจากสระนะครับเพื่อเพื่อจะได้มาเป็นสำเภาทองปาพระองค์ไปสู่นิพพาน
กันกุมาร เนี่ยครับความยิ่งใหญ่ของ
แล้วพระองค์ก็ทรงยกสองกุมารให้กับชูชกนะครับ
พี่น้องคณะศรัทธา พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลำพูนเฮาครับเนาะ
บังเกิดให้มีความมหัศจรรย์บนแผ่นดินเพ่งตีต่อหน้าพระเวสสันดรจนพระองค์เกิดบันดาลโทสะ
แห่ เครื่องไทยทานกันไทยทานหลวงนะครับ
เกือบระงับดับไว้มิได้นะครับก็มีนักแสดงนักนะฮะนะครับแสดงเป็นพระกัณหาชาลีแล้วก็ตานางชูชกด้วย ซึ่งอานิสงส์ของผู้ที่ได้ตาน กันที่แปดกุมารนี้นะครับจะทำให้เป็นผู้ที่ประสบชัยชนะในทุกกรณีและก็จะมีปัญญาบารมีเจิดจ้าสามารถคบคิดปัญหาต่างๆได้นะครับ
ผมเป็นพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับสำหรับขบวนแห่ คัวตานงาน ประเพณีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารจังหวัดลำพูนแห่งนี้ก็ยังมีขบวนให้ท่านได้ชมต่อไปอยู่นะครับ ก็ติดตามชม อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยกันทุกทุกท่านครับสวัสดีครับผม